สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่อง Tighnari น่ากดหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ทางเกมนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า Tighnari เนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะเข้ามาในตู้กาชาตอน patch 3.0 แล้วใน patch 3.1 เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเข้าสู่ในตู้ถาวรซึ่งนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยกับ Genshin Impact เนาะที่เป็นการเอาตัวละครใหม่เข้าไปในตู้ถาวรด้วยยังไม่เคยเห็นมาก่อนขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าอยากให้เขาเอาตัวละครเมืองอื่นๆเข้าไปด้วยให้ครบนะครับผมอย่างอินาซึมะเนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนเข้าตู้ถาวรเลยนะครับซึ่งถ้าเอาเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะดีมากนะอย่างแบบเข้ามาเมืองละตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ท้ายที่สุดเนาะก็แล้วแต่เกมนะครับเขาอยากจะเอาเข้าก็เอาเข้าแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ topic ในวันนี้ว่าเราจะต้องกด Tighnari เลยไหมหรือจะรอหลังจากหลุด rate ดีนะครับผมสำหรับผมนะครับ มองเป็น2ฝั่งเนาะให้ทุกเพื่อนๆได้เห็นภาพตามนะครับฝั่งแรกก่อนเลยฝั่งของคนที่อยากจะกด Tighnari เลยถ้าคุณอยากจะกดนะครับอย่างแรกเลยผมมองว่าคุณจะต้องเป็นคนที่อวยตัวละครนี้ประมาณนึงหรือว่ามีงบพอสมควรเลยที่อยากจะกดอะไรอย่างนี้นะครับก็กดไปเลยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับจากที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับสรุปง่ายๆคือถ้าอวยถ้ามีงบก็กดและปลดซีไปเลยนะครับแต่ถ้าเราเลือกที่จะแบบเฮ้ย เดี๋ยวยังไง 3.1 เป็นต้นไปอ่ะตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวแบบ หลุด rate อะไรเงี้ยเราไปหวังพึ่งตอนหลุด rate ไหมเผื่อจะได้เจอ Tighnari อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าหวังอย่างนั้นอ่ะต้องเป็นคนที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องอยากได้ Tighnari ใน ID นะคือไม่ต้องคาดหวังอะไรแบบนั้นนะฮะเพราะอะไรถ้าคุณคาดหวังเนี่ยโอกาสที่จะได้ Tighnari ครับจะยากขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าจะต้องไปลุ้นทั้งตู้ limited ใน patch 3.1 เป็นต้นไปเนาะว่าตู้ limited เนี่ยเวลาหลุด rate มาเนี่ยจะเป็นใครบ้างนะครับจากเดิมทีเราหลุด rate เป็น5ตัวละครที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดีลุกโมนาฉีฉีเคอฉิงแล้วก็จีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับเจ็บช้ำน้ำใจแล้วไหนที่เราจะต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยจะหลุดเป็น Tighnari ไหมนะซึ่งการที่มีตัวละครเข้ามาเพิ่มก็หมายความว่าคุณจะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้ตัวละครนั้นยากยิ่งขึ้นนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ หรือคุณจะไปสุ่มตู้ถาวรไหม ลองไปสุ่มตู้ถาวรกันดีไหมเผื่อแบบจะได้ Tighnari ตู้ถาวรเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีกฮะที่จะคาดหวังในเรื่องของตัวละครจะไม่ต้องเจอกับพวก5ตัวแต่เดิมทีแล้วยังจะต้องมาลุ้นว่าเฮ้ยจะหลุดมาเป็นอาวุธถาวรไหมอาวุธ5ดาวถาวรไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมบอกเลยนะคะว่านอกจากที่เราจะต้องแข่งกับตัวละครถาวร5ตัวแล้วยังจะต้องมาแข่งกับอาวุธอีกทีนึง โอ้โหบอกเลยว่าตู้ถาวรยากเปอร์เซ็นต์ในการ drop หรือว่าหลุดที่จะได้เจอกับ Tighnari ยากขึ้นไปอีกนะฮะสรุปง่ายๆนะครับถ้าคุณอยากได้ Tighnari คุณอวย Tighnari ผมแนะนำให้กดไปเลยนะครับปลดซีปลดอะไรแล้วแต่เราจะสบายใจคือกดไปเลยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเพราะว่าถ้ากดช่วงนี้ rate up เขามาโอกาสได้ก็สูงนะครับอย่าไปลุ้นกับแบบ เฮ้ยต้องรอหลุด rate อะซึ่งการหลุด rate ไม่ได้เป็นอะไรที่ดีนะฮะเราจะต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าอวยถ้าอยากหมดหมู่ดาวกดเลยดีกว่าครับแนะนำนะครับผมแต่ถ้าคุณรู้สึกเฉยๆกับตัวละครเนี้ยยังไงซะเราก็มีโอกาสที่จะได้เขาในอนาคตก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับก็ไม่ต้องกดปล่อยผ่านไปเลยก็ได้นะครับยิ่งสำหรับใครที่มีตัวละครตู้กาชาใน 3.0 ที่จะมาเร็วๆนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจงลี่กันยูโคโคมิอะไรเงี้ยถ้าคุณมี3ตัวละครนี้อยู่แล้วหรือว่าเราไม่ได้สนใจ3ตัวละครนี้เราก็ข้าม patch นี้ไปเลยก็ได้ครับดอง gem ไปตอนแบบ patch 3.1 ไปต้นไปไหมหรือว่ามีตัวละครน่าสนใจอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอย่างนั้นได้เลยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับผมวันนี้เราก็มาพูดถึง topic เรื่องนี้กันนะครับกับการที่ว่าเราจะกด Tighnari เลยไหมหรือว่าจะรอหลังหลุด rate นะครับก็เชื่อว่าคลิปนี้ก็อยากจะให้มาเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันนะครับไม่มากก็น้อยเนาะวันนี้นะครับผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะเป็นอะไรนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย